สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการเข้าเรียน Google Classroom ค่ะ เป็นที่ทราบดีนะคะว่าในช่วงภาวะวิกฤตจากโควิดนี้ การเรียนการสอนออนไลน์เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากเลยนะคะสำหรับการเรียนการสอนทุกระดับเลยนะคะ ค่ะ Google Classroom นั้นก็ไม่ได้ยากเกินไปนะคะ วัตถุประสงค์สำคัญก็คือเพื่อให้กระบวนการเรียนการสอนออนไลน์เป็นไปด้วยความราบรื่นนะคะ ทั้งผู้สอนและผู้เรียนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะรักษา Social Distancing ได้อย่างดีมีประสิทธิภาพนะคะ ป้องกันโควิดได้นะคะ วิธีการก็มี 6 ขั้นตอนที่สำคัญด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเข้า Google นะคะในคอมพิวเตอร์เนาะเปิด Google ก่อน แล้วก็ไปกดตรงที่สัญลักษณ์แอปพลิเคชันของ Google 9 จุดขวามือบนนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือกแอปพลิเคชัน Google Classroom นะคะ เมื่อกดเข้า Google Classroom ได้แล้ว เราก็ไปเลือกวิชาที่เราจะเรียนตามที่อาจารย์บอกนะคะ แล้วก็กดรหัสนะคะโค้ดวิชานั้นๆด้วยนะคะ แล้วก็เปิดหน้าต่างนะคะ ก็จะพบ PowerPoint ที่อาจารย์เตรียมพร้อมไว้แล้วเอามาดูรายละเอียดนะคะ เข้า Google นะคะ เข้า Google เรียบร้อยแล้ว ถัดไปก็จะไปที่สัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ของ Google Application ก็คือ 9 จุดนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ 9 จุดขวามือด้านบนนะคะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็จะไปเจอ Google Classroom รหัสตรงกับ Google Classroom ตัวนี้นะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้เขียวๆ คล้ายกระดานนะคะ คล้ายกระดานสีเขียวนะคะ แล้วก็กดเข้าไปก็จะไปเจอวิชาต่างๆนะคะ หลายวิชาพอเจอวิชาก็เลือกวิชาที่เราจะเรียนแล้วก็กดเข้าไปนะคะ กดเข้าไปก็จะเป็นวิชาอย่างเช่นวิชาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะ เราก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็กดต่อไปอีกนะคะ ในวิชาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นี่แหละ แล้วก็จะไปเจอ PowerPoint ของอาจารย์นะคะ ที่แขวนไว้นะ แล้วก็กดเข้าไปอีกนะคะ ก็จะเจอรายละเอียดนะคะของวิชานะคะ เจอรายละเอียด เจอ PowerPoint นะคะ สามารถที่จะคลิกอ่านทำความเข้าใจกี่รอบกี่รอบก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากที่ในยุคโควิดนี้ที่เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ การเรียนการสอนออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Google Classroom นะคะ หรือว่าจะเป็นผ่านระบบ Zoom หรือ Google Meeting นะคะ มากมายหลายอย่าง รวมทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ด้วยนะคะ ซึ่งอาจารย์สามารถที่จะอัปโหลดขึ้นไปให้นักศึกษาดูได้นะคะค่ะทำไปเรื่อยก็จะคุ้นเคยนะคะ จะทำให้เราสามารถที่จะมีการเรียนการสอนออนไลน์ได้อย่างดีมีประสิทธิภาพนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเรียน Google Classroom นะคะ ด้วยการทำให้เราใช้ระบบการเรียนการสอนออนไลน์ด้วยอย่างดีมีประสิทธิภาพค่ะ